โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือเฟซบุ๊ก วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ พามาลุ้นเบ็ดนะครับที่ไม่ได้เก็บกู้ นะช่วงเนี่ยฝนดินๆเลยครับนี่ ข้างหลังผมก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำมูลนะครับกำลังหนุน ขึ้นมานะครับ ไปครับไปลุยกันเลยเดี๋ยวฝนมันจะหนักกว่านี้เมื่อกี้มันหนักมาแล้วทีผมเห็นมัน เหมือนจะซาซาก็เลย พามาลุ้นเบ็ดไปลุย ขาดปากพี่น้อง แน่นอนอีหลี บอยู่ครับ บอยู่บอยู่ เก็บครับ ที่ใส่มันน้อย แต่ไม่อยู่อะพี่น้อง โอ้โห วัดกันไปเลย ครับพี่น้อง มีไซส์ครับ ดูครับ ขอข้าวกระเพิบเลยครับ เบ็ดเกือบหลุดครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นตัวแล้วครับ เดี๋ยวมาเอาดูกันครับพี่น้อง ดูตัวครับพี่น้องเลย โอ้ ใสสวยครับ โอ้พี่น้องเลย ไปเด้อ โอ้โห โอ้โห ใสสวยพี่น้อง นี่ ชนน้ำมูลครับ เต็มขมือบเลย ยอดครับรอบเย็น มาสรุปผลงานพี่น้อง ตอนบ่ายๆนะครับรอบเย็นฝนตกรินดินครับนี่ เอาดูนี้ก่อนครับ เบ็ดผมขาดไป แผ่นหนึ่ง หนานี้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาลงหมดแล้ว ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้เลยเพราะว่าตอนเย็นน่าจะไม่ได้มาครับฝนมันตก นะครับ แต่ก็มีไซส์ให้ดูครับหนึ่งตัวพี่น้อง นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ หนึ่งแต้มนี่ก็อิ่มแล้วครับนี่ ฮะโอเคครับพี่น้อง พรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกครับ จะมีสักตัวไหมนะครับเพราะว่าน้ำดันขึ้นสูงมากเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ใส่นี่ครับพี่น้อง ไปกลับบ้านครับ ตอนเช้าครับสวัสดียามเช้า มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม ไปครับ เก็บเบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง อิ่มซิม ดูตัวนี้พี่น้อง เบ็ดหักครับ เบ็ดใหม่นะครับหักพี่น้อง ดีแต่เหลือปลายนิดเดียว มาดูกันครับ มาดู วบหมุนเลย มีไซส์พี่น้อง ช่อนแม่น้ำมูลครับ ยอดครับพี่น้อง ใสสวยเลยครับใสสวย เบ็ดหักครับนี่ ไม่ต้องเอาแล้วครับแค่นี้หักนี่ โอ้สุดยอดครับ ไม่ได้มาดูมาตอนเย็นนะ เสียดาย มีเต็มครับตอนเช้าครับพี่น้องช่อนสวยครับ อ่ะมาแล้วครับมันๆเต็มแรกครับเช้านี้ ลุ้นเบ็ดกันต่อพี่น้อง น้ำขึ้นไวมากเลยครับ ดามหนึ่ง มิดอิมซิม เงียบกิ๊บ เงียบดามเลย เดี๋ยวมาลองใส่ใหม่ เรือตายไป ตรงที่เงียบแท้พี่น้อง น้ำมันดังเร็วมากเลย อยู่ให้ครับ ขาดปากเลย หมุนเลย ไม่ได้มาดูตอนเย็น อ่ะพี่น้อง มาสรุปผลงานกันครับ หลังจากที่รอบเช้า นะครับ ไป ไปดูผลงานที่บ้านครับ อ่ะ สำหรับ เอ่อ อี พี นี้อย่าลืม กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจครับออเดี่ยวท่าวัดด้วยนะครับกับการใส่เบ็ดเหยื่อปูครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กลับบ้านเราครับพี่น้องไป เช้านี้สี่ตัว ยอดครับ